ของไงพี่น้องของไงโอเคโอ้ยโดดอย่างมันเลยครับพี่น้อง อย่างมันเลยครับ คุณนะ คุณโอ้คุณพี่น้อง บักไงครับของไงของไง ของไงทั้งคุณของไง ได้กันยังยังยังพี่น้องได้กันยังยังยังได้ครับโอ้หมันหมันหมัน คุณนะ ครับผม บาทแรกครับบาทแรกบาทแรกบาทแรก มันคัก
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ที่มา
คลิปนี้คลิปเดินพา
ร่วมนะครับมาร่วมจับปลาน้ำกันในมื้อนี้นะครับ
พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลงแหลงปลาอยู่บ้านโนนจำปา ครับโนนจำปา
ครับสำหรับผู้อยู่
อำเภอหนองแสงครับ
ในหนองนะครับ ก็ให้ขึ้นมานะครับให้ขึ้นมาซื้อบัตร
อำเภอหนองแสง มีปลาบ่อนมีปลาโดดโอ้โดดแล้วครับพี่น้องเพิ่นทั้งคน
นะครับซื้อบัตรให้มันเรียบร้อยนะครับ
แต่ช่วงนี้เพิ่น
ล
ล่องแหล่องสะดุ้งเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะ
องขาสะดุ้งเพิ่นนะครับ
มีปลาโดดให้เห็นแล้วล่ะ
อันใดมันบ่ดีก็เปลี่ยนออกนะครับขาสะดุ้งนะครับเพราะว่าเกิดเฮาเปิดไปแล้ว
นะ อันนี้ เซียนแหเซียนสะดุ้งค่อนข้างที่จะหนาตาครับน้องนี่นะครับหวังว่าสิ
นะครับ ขาสะดุ้งหักเฮาก็สิ บ่ได้ปลานะครับเสียเวลานะครับก็ให้
ได้ปลาได้หยังกันทุกคนโอ้โดดตามเลยพี่น้องไอ้คนทั้งคน
เบิ่งขาสะดุ้งอย่าคองให้มันดีนะครับ เพราะว่าอยู่ทางของบ้าน
ปลาโดดได้ครับปลาโดดได้ค่อนข้างที่จะ
มีนะครับเนาะ ก็มีขาสะดุ้งหักที่เปิดแล้วขาสะดุ้งหักนะครับให้เช็คเบิ่งดีๆนะครับ
เบิ่ง ลักษณะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีปลานะครับพี่น้องนะแต่ว่าลงแต่ สิมีของไงให้คนได้ตื่นเต้นบ่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับสำหรับ ผู้ที่หิวข้าวนะครับ
อันนี้ที่เดินเดี๋ยวสิพาไปนะครับผม
สำหรับอยู่ทาง
ครับบรรยากาศโดยทั่วไปเพิ่นก็กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของครับพี่น้อง นะ ท่าทางคึกคักเป็นพิเศษ เซียนสะดุ้งกสินาตามีการทดลองอยู่ครับตอนนี้ยังไม่ฮอดเวลาเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ฮอดเวลานะครับ เอานั่นคือแล้ว ป่ายังเนาะป่ายังเนาะ คือแล้วอันนี้รุ่นทดลองนะครับเด้อ ค่อนข้างที่จะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ปล่อยนะพี่น้องเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ปล่อยเพราะว่าบ่ทันได้ถึงเวลาเอาจริงนะ อันนี้คือเป็นมารยาทในการ ทำมาหากินของมืออาชีพนักล่า เซียนแหเซียนสะดุ้งเพิ่นโอ้เพิ่นทั้งปีกระโดดแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับสำหรับอันใดนะครับที่ทางคณะกรรมการเฮ็ดบ่ถือบ่ควรนะครับก็ขอโทษขออภัย
ทั้งปีกระโดดแล้ว บัตร 200 300ก็มีได้พี่น้อง
มาณที่นี่ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่มาร่วมกันนะครับ
มื้อนี้นะ
ส่วนเรื่องหมานนี่ก็ สิหมานบ่ทอกันนะครับสิหมานบ่ทอกัน ผู้ หมานแน่ก็สิได้ตัวใหญ่ก็สิได้หลายแน่ผู้บ่หมานก็ได้น้อยลงมา แต่ว่าก็ขอให้พ่อให้พี่น้องเฮานั่น หาปลาสุกๆบ่หมานทุกคนล่ะให้ได้หลาย ทุกคนนะครับเนาะ เพราะว่าตั้งใจมาหาปลาแล้วก็เฮาได้สองอย่างผู้เด้อมื้อนี้มา มีสองอย่าง เพิ่งได้บุญกุศลซอยสร้างซอยบ้าน ลูกจำปาบ้านน้อยนี่ก็ได้ไปสร้างน้ำแล้วก็ได้ลงจับปลานะครับ
บรรยากาศโดยทั่วไปก็
ทำอะไรก็
ค่อนข้างที่อากาศเย็นครับเช้านี้นะ
พี่น้องเขานี่ละในพวกปลาละ
ค่อนข้างที่อากาศเย็นครับ
บ้านน้อยเท่ากับบางท่านก็ เฮ็ดสร้าง ทุนทรัพย์กับพ่อ
เพิ่นก็เตรียมตัวรอเวลานะครับตอนนี้กำลังทำการขายบัตรนะพี่น้อง
ใส่พี่น้องซอย ผู้ตอบแทนก็มีก็เป็น
บัตร200 300นะ
ผู้ตอบแทนนะ
ตอนนี้ก็ แต่ละจุดก็ดังไฟครับพี่น้องเพราะว่า บรรยากาศค่อนข้างเย็นตอนนี้ก็ฝนลงปล่อยๆแต่ว่าสังเกตว่าปลาแล่นออกฟังดีๆพี่น้องนี่ แล่นออกฟังเดี๋ยวก็น่าจะเป็นหมู่ปลาจีน นะขึ้นบอลแล้วก็มีนะครับ ค่อนข้างที่จะ อากาศเย็นโอ้ยทั้งฝุ่นเพิ่นทั้งกลางๆเพิ่นก็ดังไฟครับพี่น้องนะ ดังไฟฟิงกันอยู่ทั้งฝุ่นก็ได้ กลางๆเกาะน้องนะ แต่ละจุดแต่ละมุมก็ ดังไฟกันอยู่กองอำนวยการก็เศร้าใส่เสียงละที่เด็ดก็เลยเปิดที่เด็ดก็เลยอัดบางหันแต่ว่าเสียงเพลงแต่ว่าเสียงลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เซียนต่างๆขึ้นจากน้ำครับ ไปฟิงไฟกันเมื่อแล้วตอนนี้นะ รอเวลา ลงประมาณ10 โมงครับราคาประมาณนั้นนะ บรรดาเซียนๆก็นั่งหน้าตาพี่น้องประจำตำแหน่งเรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับผม น้องนี่เพิ่นเอาแต่สะดุ้งตั้งนะครับ สะดุ้งโต๊ะนะ สะดุ้งกระเดื่องนี่เพิ่นบ่รับนะก็เลยมีแต่เห็นแต่แห่แพกับสะดุ้งตั้งสะดุ้งยกธรรมดานะ แห่แพน้องนี่ก็300นะสะดุ้งตั้งนี่200นะครับราคามีอยู่2ราคานะ น้องนี่ก็เลยบ่เห็นสะดุ้งกระเดื่องเนื่องจากว่าเพิ่นบ่รับนะ ตอนนี้ก็ ใกล้เวลาแล้วเพิ่นก็เลยเตรียมตัวกันนะ ไปกันยังยังพี่น้องได้กันยังยังยังเลยครับโอ้หมานหมานหมาน พูดนะ ครับผม บาทแรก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 หมานคัก พูดนะทั้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวเบิ่งแล้วมีแต่ปลาจีน ถึงแน่ทุกคนครับพูดนะโอ้ เอานั่นดินอยู่ก็มี โอ้โอ้อะโอ้โดดครับโดดโอ้ เอาโทษโทษ เป็นตะมันนะครับเป็นตะมันเป็นตะมันเพื่อนโดดยิงยางยิงยางเลย แต่ละเจ้าเบิ่งเจ้านี่เด้อเจ้านี่ก็ได้ครับโอ้นี่โดดแล้วเจ้านี่เอา โดดครับเอ้ย โอ้บาทละ3ละ4เลยพี่น้องเอ้ย ตัวงามครับตัวงามว่าในตักหมดเดียวเจ้านี่ ว่าในตักหมดอยู่ รู้สึกจะเป็นปลาจีนนะครับโอ้โอ้พุ่นนะพุ่นนะโดดยางแห้งเลยพี่น้องพุ่นนะ แหครับแหแหแหทั้งพุ่นแห ดิ้นตามๆเลยพุ่นนะโอ้ แหครับแห โอ้ โอ้โอ้ทั้งพี่โดดอีก โอ้โห โอ้ สุดยอดเลยครับอ้าว นี่อันนี้ก็มีครับ นี่ก็ตัวงาม หุ่นทั้งหุ่นด่างเดียวนะแม่พี่น้องเอ้ย เต้นยิงยางยิงยางเลยครับ มันกันแน่ทุกคนถือกันแน่ทุกคนครับบ่มีพลาดครับบ่มีฟาว
ครับกรรมการกระเบื้องนะครับกรรมการก็ให้ลากนะครับ
โอ้ โอ้ย
ถ้าผู้ที่จะลากแหนะครับก็ให้ลากนะครับ
พี่น้องครับเพิ่นบ่ให้ลาแหว่า
กรรมการ
เอาเปรียบกัน
นะครับกรรมการในเบื้องทุกจุดนะครับ ความเฮาว่าอย่างไรเอาเปรียบกันนะครับ
พี่น้องโอ้โหแล้วนี่ครับ
ให้ประจำจุดนะครับดูแลนะครับ
คึกคักคึกคักครับตอนที่เพิ่นร้องมันก็ถือ
ว่ารอบที่แล้วก็มีการลองเรียนนะครับว่าลากนะครับ
แทบทุกบาทนะพี่น้อง
กรรมการก็ดูแลนะครับดูแล
แล้วก็บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวัง
รอบน้องนะครับ
แต่ละจุดนี่บ่ผิดหวังครับแต่ละคนนะ ถือว่าคุ้มค่าบัตรนะพี่น้องพูดนะเอ้ยเอ้ยมันเต้นคักเต้นนะ ปลาจีนครับปลาจีนไซส์ประมาณครึ่งโล ประมาณครึ่งโลครับขนาดนี้ ครับพี่น้องครับ โดดก็มีครับพี่น้อง มีแต่พูนหมันทั้งนี้ตัวบักนี่ นี่ครับ โอ้ยเบ้ยเบ้ยพี่น้องเลยตาอ่อนซ่อนแห้งครับ หันไปทางไหนมีแต่ผู้ถือปลานะพี่น้องนะ ปลากับปลาแบบปลาเห่าๆนะ ปลาแบบ ปลาแบบดินปลาดิ้นปลาโดดนะ หันไปทางไหนก็มีแต่ผู้ถือ ถูกทุกบาทโอ้ยโอ้ยเพื่อนนะพี่น้อง แบบทั่วถึงกันเลยฮะครับปลาเนี่ย โอ้ยเพื่อนนะครับปลาแต่อ่อนซ่อนแห้ง พ่อแม่เอ้ยถูกทุกคนแล้วก็มีแต่ตัวงาม ว่ามีตัวขี้ลายนะ2-3 ขีดขึ้นไปนะยังขี้ลายนะครับพี่น้องนะ บ่มีบาทใดผ่านนะพี่น้องนะเห็นปะ ครับผมโอ้แต่ละคน คุ้มค่าบัตรคุ้มค่าบัตรครับ เอารอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นเอาเนี่ยโอ้บาทนี่แห้งก็มูนี่ตัวนี้ นี่เราถูกทุกครั้งเลยนะยกทุกครั้งถูกทุกครั้งนะครับ โอ้คนนะคนนะ ผู้แผ่นกล่องกับแจ็คสิแผ่นไปทางไหนพี่น้องเพราะว่าถูกกันแบบ พูดไปพี่น้อง ได้กันทั่วถึงครับ เนี่ย มุมนี่หนากระมูมุมนี่หนากระมูครับปลาหนากระมูอะไร พูดนะไป ปลาเถอะปลาเถอะ ของแท้ครับของแท้ ของแท้พี่น้องของแท้ มาอีกบ่มาอีกบ่ ฟ้าวนิดนึง โอ้ยผู้ใดต้องผู้โดดครับ ตัวบักงี้โดด โดดโดดโดดสะดุ้งตั้งครับสะดุ้งตั้ง200ครับราคา200 บาท200 โอ้ งานนี้ถือว่าคุ้ม ทิดเดิดว่าคุ้มครับพี่น้อง บ่ผิดหวัง เอาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ เพิ่นเป็นจั่งใด มีช็อตเด็ดให้เบิ่งบ่ อ้าว นี่ตัวนี้ช็อตเด็ด เจ้านี้อีกแล้วครับผม โอ้ ทุกบาทเลยเจ้า ช็อตเด็ด ทั้งหนึ่งดิ้นแล้ว เอา มา โอ้ โดยทั่วกันเลยพี่น้องเอ้ย เอา แพนกล้องดูหลายกะย้านพี่น้องตาลายครับ เพราะว่ามุมใดก็ถืกแม่พี่น้อง ถืกทุกมุมนะ พุ้นนะ พุ้นนะ เอ้ย นี่แฮงคักนี่ ดิ้นตามๆ อยู่นี่พี่น้อง มุมนี่แฮงคัก ดิ้นตามๆ อยู่ครับ เอ้า ถืกอีกแล้ว เจ้านี่ถืกอีกแล้วครับ โอ้โห พุ้นนะ โอ้ เจ้านี่ถูกอีกแล้ว โอ้ย กำเอาเลยบาดนี่ ด้วยความมั่นใจจับเอาเลยนะครับ ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ โอเค โอ้ย โดดอย่างมันเลยครับพี่น้อง อย่างมันเลยครับ กำลังหมานครับ กำลังหมาน ถูกแน่ทุกบาทครับพี่น้อง ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ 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 ได้ละ อ่ะ เบิ่งเจ้านี้ เบิ่งเจ้านี้ ได้ปะ เจ้านั้น เจ้านี้พลาดไปนะ เจ้านี้พลาดปะ โอเค พุ้นนะ โอ้ พุ้นพี่น้อง บักใหญ่ครับ ของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่ทั้งหมด ของใหญ่ ได้ของใหญ่ครับ ฮ้องเฮ้ๆ เลย โอ้ ทางนี้ถืกอีกแล้วพี่น้อง ปลาจีนครับ ปลาจีน ถูกอีกแล้วครับ เบิ่งเจ้านี่เพิ่นสิมาอีกบ่ โอเค ฟาวล์ครับผม ก็ถูกกันเรื่อยๆ นะพี่น้องครับผม ถือว่าคุ้มค่าบัตรนะครับ จำนวนปลาที่โผล่ขึ้นมา ครับ รอลุ้นครับ รอลุ้น ลุ้น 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 เอ้า เห็นบ่นะพี่น้อง รอลุ้นเจ้านี้ครับ รอลุ้นครับผม ดาว มีช็อตเด็ดว่าบ่มี ไปทางพุ้น โอ้ มุมนี้ครับ มุมนี้ มุมนี้กำลังดิ้นเลยครับพี่น้อง นี่มุมนี้กำลังดิ้นเลยครับ
ไปบอกอีพ่อสู้ๆ ได้แล้ว ความที่ผู้ยกอีกใช่ปะ
โอ้ พุ่นนะ ดิ้นนะ โดยส่วนใหญ่พี่น้อง ใกล้ๆ นี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆ นี่ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ทางนี้ดิ้นแล้วผม หมานบ่ บ่หมาน
ปล่อยเลย ให้อ้างเงี้ยเขา
อันนี้ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น
ปล่อยไปนั่นละ มาให้เขาไปยัง เอาให้เขาก่อน มาแม่เขาเลย เขาเข้าแล้วป่านนี้ มันมามุ่นๆ นะ
ว่าบอกขนาดเลย แม่ต้องเขียนฟาดหน้าฟาดหลัง
พี่น้อง โอเค ลุ้นครับ พี่น้อง ของใหญ่พี่น้อง คุ้มเอาของใหญ่พี่น้อง ได้เรียบร้อย เพิ่นได้ของใหญ่เพิ่นบ่ฮ้องเลยมา ก่อนนะพี่น้อง วันนี้ลงหนองปลาบ้านโนนจำปาเด้อพี่น้องเด้อนะครับกำลัง ได้กัน อันนี้หามขึ้นมาแล้วครับผม ปลาจีนไซส์เดียวกันหมดเลย ประมาณครึ่งโลนะพี่น้อง โอ้ ดินหนาวๆสดๆครับ สดๆ อันนี้เอาขึ้นมาขายได้เนี่ยเพิ่นพร้อมขายแล้วได้เนี่ย <laughs> เพิ่นพร้อมขายแล้ว
พอบายแล้วจะหาแต่ผู้สิมาสืบพี่
กำลังทำการเจรจาการซื้อขายต่อรองราคา กำลังสิเลือกเอานะครับ
แม่ตัวไหนตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้
โอ้ยบอกตัวหน่อยเอามาปล่อยรถปล่อยป่านิ่มค่อยสีได้มี
สองตัว3 โลครับพี่น้องสองตัว3 โล
300 โลร้อย
<laughs> โลละ300เด้อ <laughs>
บ่จ้ะอันนี้2 โลร้อย
อันใดโล10 ขีดป่ะเนี่ย
2 โลได้ไหมนะ
แม่นมาติ
แม่นโล10 ขีด
<laughs>
จ้า
สามตัวเท่าไหร่นี่สามตัว2 โล
ก็กระเทียมให้ลูกอย่างว่า
สามตัว2 โลพี่น้อง
มกยังก็ให้ลูกอย่างว่าน่ะ
ครับ ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาตเด้อโอ้ได้ของใหญ่อยู่ตัวนี้ ปลาแหหรือปลาสะดุ้งเหรอครับนั่น
ปลาสะดุ้งจ้า
โอ้ ปลากระเทยครับ ปลากระเทย ปลากระเทยเป็นผู้ใดเห็นบ่
เฮ้ยเนี่ยผู้ชายทั้งแทงตัวยืนอยู่นี่
เออเต้ ของแท้ของแท้ ขนาดเดียวกันเนาะ
เดียวกันตัวนี้
ไซส์เดียวกันเลยโอเค ใช่ล่ะทางในไปใน ครับผม นี่ครับตั้งผิดนะ ทีมงาน ทั้งพี่ มือ ปลากระเทยไปท่าน รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่นกระเทยเด้อ รอรุ่นครับรอรุ่น ใช่ กุ้งใหญ่เอ้ยกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ เฮ้ย เด็กเอ้ยเสี้ยนหน่อยได้กุ้งใหญ่ เสี้ยนแหหน่อยได้กุ้งใหญ่ เออ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่นะครับกำลังจับอยู่นะ <laughs> สะดุ้งสิ่งทีมงานสะดุ้งสิ่ง ผู้มันกับมัน
2 โล100
2 โล 100
ร้อยหนึ่ง
เขาแถมให้เป็นหนึ่งส่ง
ปลายังปลาซุ่มมันใหญ่
ที่ศพ
ไปศพ
สองตัวนี่แม่นี่แม่นี่ของใครได้ยินอยู่
ไผ
สองตัวนั่น 120
นี่สองตัวนี่ 120
ซื้อเด่นแม่ตัว
นี่
ไปศพ
ใหญ่น่ะโอ้
ทงยาง
โอ้
เอายายกินไปทางใดจังบ่
ไปตากใช้ละพอมันน่ะแหละ ได้บ่ล่ะบ่ เอา
ไปผมกำลังสิขนขึ้นรถครับ เตรียมตัวถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่น้อง200 บาทเนาะ200 บาทครับผม ส่วนหนึ่งก็เมียแล้วเตรียมตัว ส่วนหนึ่งกำลังเตรียมตัวส่วนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วครับ